สวัสดีครับนานาตกปลา วันนี้จะ มาเกี่ยววิธีเกี่ยวกับปอมเออีกหนึ่งวิธีครับ นี่ครับ ถ้าตรงนี้มันฉีกแล้วมันซ่อนเบ็ดไม่ได้แล้วก็นี่ครับ ใช้วิธีนี้ดูครับ อย่าเพิ่งทิ้งครับ เนี่ยส่วนมากก็จะใช้แล้วเหน็บ เบ็ดไว้ข้างในนี้ วัดปลาบ่อยๆตรงนี้มันจะฉีก แล้วก็มา เกี่ยวอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ ก็เกี่ยวเข้าไปเหมือนปากเหมือนเดิมครับตามจริงเราจะทะลุตรงนี้ตรงที่น้าเป็นหนึ่งเขามาร์กไว้ให้ แต่เรามาเปลี่ยนครับเป็นทะลุออกมาข้างๆครับ นี่ครับเห็นไหม ทะลุมาข้างๆแล้วก็แทงขึ้นมา เหมือนเดิมมาเกี่ยวเหมือนเดิมเลยครับแต่แค่เปลี่ยนฝั่งมาเกี่ยวข้างๆมันจะเป็นแบบนี้ อยู่แนวนี้ นี่ครับข้างๆออกมาเป็นอยู่ข้างๆเลย เห็นรูไหมแต่เราเอาออกมาข้างๆครับ แล้วก็แทงออกไปข้างๆเลยข้างๆตัวมันเนี่ย ประหยัดเหยื่อครับช่วงนี้ แทงให้ดู นี่ครับพอแทงไปแล้วได้เป็นแบบนี้ครับ เบ็ดก็จะแนบสนิทแล้วก็ฝังเข้าไปข้างๆได้ ฝังเข้าไปเลย นี่ครับ ก็จะอยู่แบบนี้ครับเบ็ดจะอยู่ข้างๆเดี๋ยวลองตีให้ดู ตีเจ้าปลากัดนี่ครับฟุกไป นี่ครับเดี๋ยวผมลองตีให้ดู ไม่ต้องเบี้ยวนะ ฟูอีก นี่ครับ action ก็มาเหมือนเดิมครับ ใช้ได้ครับวิธีนี้ลองเอาไปใช้กันดู นี่ครับ ตีน้ำกระจาย รู้เรื่องครับฝากไว้ด้วยวิธีเกี่ยวอีกหนึ่งวิธีครับ ประหยัดเหยื่อได้อีก ปอมเมครับ ตีไงเนี่ย เข้าไปข้างในครับ
โอ้ยเรียบร้อย โอ้โหบินมานี่ โอ้โหกระปอมเอ
ปลาช่อนครับ
กระปอมเอแล้วครับท่าน
กระป๋อมเอครับ เรียบร้อย ไม้เดียวสองไม้ ไม้แรกไม่เข้าเป้า ไม้สองรู้เรื่อง กัดกระป๋อมเอนะเป็นหนึ่งครับ หุยคายอะไรออกมาวะ ปลาเหรอ ทะลุกระโหลกเลย กลับไปช่อนนาครับสภาพหมายก็ เป็นนาน้ำท่วมเข้ามาครับ ตีเข้าไปใต้พุ่มไม้ครับรู้เรื่อง ไปช่อนครับผมฝากไว้ด้วยครับกับปอมเอนะเป็นหนึ่ง เฉียบ